สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพบกับร้านรุ่งโรจน์แทรกเตอร์นะคะ จำหน่ายทั้งรถ คูโบต้ารถยันมา มือสองนะคะ แล้วก็ทั้งจำหน่ายรถไถนาเดินตามอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะคะ เดี๋ยวสิพาชม รอบๆคันว่า สีสันเป็นที่ใดเนาะเครื่องโค้งนี่เป็นแต่ใส่งานได้บ่เนาะค่ะเนาะ เอาเบิ่งเลยนะคะเด้อพี่น้องเด้อพุ่น เครื่องสวยสวยพ่อปั่น นางสาวไทยพุ่นล่ะค่ะ อาร์ ที ร้อยสิบพัดนะคะ มาพร้อมกับโครงช้างเหล็กหกเพลา พุ่นนะพี่น้อง สร้างเหล็กหกเพลาเหรอจ้าพี่น้องว่าเบิ่งในพุ่น งามคืออย่างในพุ่น อ่า สวยเด้อค่ะ ลูกค้าท่านใจสนใจกะ โทรมาสอบถามได้เลยจ้าหรือว่า มา ทดสอบอยู่ทางร้านใดเด้อค่ะ วันนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมารับชมการทำงานของเครื่องโค้งร้อยสิบของเป็นโค้งอ่า ข้างเหล็กนะคะเป็นสร้างเหล็กของเขานะคะ เครื่องสวยเดิมนะคะมารับชมเลยนะคะว่า โค้งเครื่องตัวนี้ใส่งานได้บ่ใส่งานได้อีหลีบ่มันสิเป็นจังได ดูนะคะ เครื่องสวยๆเลยนะคะพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆเลยนะคะ สีสันสีสวยค่ะ เป็นล้อยางนะคะ เป็นล้อยางเลย ไปพวกกับโค้งเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นโครงช้างเหล็กหกเพลานะคะ พร้อมใส่งานด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็เชิญได้นะคะที่ร้านรุ่งโรจน์แทรกเตอร์จำหน่ายทั้งรถนั่งขับรถยันมามือสองแล้วก็รถไถนาเดินตามนะคะแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วง โทรมาสอบถามได้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจหรือว่า อยากสอบถามรายละเอียดจะโทรมาเลยนะคะที่เบอร์ศูนย์ เก้า สาม ห้า ศูนย์ ห้า แปด เก้า ห้า สามนะคะร้านตั้งอยู่ที่บ้านได้พวกตำบลดอนแตงอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ นี่กับมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะคะว่าโครงเครื่องนี่ใช้งานได้อีหลีบ่ เป็นจังได ระบบการทำงานของเครื่องโค้งเป็นจังไดเนาะค่ะเนาะ อ่า ค่ะสำหรับวันนี้ ทางร้านรุ่งโรจน์จะขอกราบขอบพระคุณเลยนะคะทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ